สวัสดีค่ะ พบกับ MindMint Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสกิลที่ใช้ในการโจมตีและ debuff ต่างๆกันค่ะ เริ่มต้นที่สกิลแรกกันเลย สกิลหมุนหมุนหรือคลิกขวาบวก A หรือ D สกิลนี้จะเป็นการโจมตีที่เคลื่อนที่ไปข้างๆในเวลาเดียวกันนะ การโจมตีจะถูกแบ่งออกเป็นสองจังหวะค่ะ ในขณะโจมตีจะมีการฟื้นฟู เอ็ม พี ทุกครั้งที่โดนเป้าหมาย สกิล one two three หรือคลิกขวา สกิลนี้มีประโยชน์มากในการใช้ตีมากเลยนะคะ เพราะมีฮิตเยอะที่สุดค่ะ โดยที่การโจมตีจะถูกแบ่งออกเป็น สาม จังหวะด้วยกัน จังหวะที่สามณ patch ปัจจุบันจะเป็น เอ โอ อี แล้วสกิลนี้ยังทำให้คู่ต่อสู้ติดช็อตได้ด้วยนะ สกิลต่อไปค่ะ ขออธิบายพร้อมกันเลยนะ นั่นก็คือสกิลถอยๆหรือ S คลิกขวา สกิลหมุนละสามหรือ Shift คลิกขวา สกิล hop ละสามหรือ S คลิกซ้าย ทั้งสามสกิลนี้จะมีค่าป้องกันลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่างกันแค่สกิลถอยๆ กับสกิล hop ละสามจะมี front guard ในขณะที่หมุนละสามจะเป็น sup arm ค่ะ สกิลต่อไปนะคะ สกิลโยนซะเลยหรือคลิกขวาและซ้ายพร้อมกันค่ะ สกิลนี้จะใช้ stun คู่ต่อสู้ ที่เป็นคนนะ แต่กับ monster จะติดกระเด็นค่ะ ต่อไปขออธิบายสกิลพรสวรรค์ของ shai ที่เป็นกลุ่มสกิลประเภท โจมตีและ debuff ต่างๆนะคะ เริ่มที่สกิลแรกค่ะ หนึ่ง สกิล เมฆหมอกหรือ Q สกิลนี้จะช่วยลดค่าหลบหลีกและค่าป้องกันของคู่ต่อสู้ได้ค่ะ สกิลหนองน้ำแห่งความลับ หรือ Shift บวก Q สกิลนี้จะลด cri โจมตี เคลื่อนไหว และแม่นยำของคู่ต่อสู้ได้ค่ะ สกิลความวุ่นวายของป่าไม้ Shift บวก F ต่อเนื่องด้วย F ค้าง จะทำให้ผลของสกิลนี้อยู่ได้นานขึ้นนะคะ สกิลนี้ขึ้นอยู่กับค่าพละกำลังเป็นตัวหลักค่ะ การโจมตีเป็นแบบ เอ โอ อี มี sup arm และคู่ต่อสู้ติดช็อตได้นะ สกิลดวงอาทิตย์พิโรธหรือ Shift คลิกขวา สกิลนี้จะเป็นการโจมตีที่มี debuff ทำให้คู่ต่อสู้ของเรา มีการเคลื่อนไหว การร่ายเวท และการโจมตีช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สกิลเสียงสะท้อนของธรณี หรือ Shift คลิกซ้าย สกิลนี้ทำให้คู่ต่อสู้ที่อยู่ใน area ใบพัดติด stun ค่ะ ที่จริงมีสกิลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ เป็นสกิลรวมทักษะที่มีผลทำให้คู่ต่อสู้ติด debuff อื่นๆอีกมากมายเลย เราขอรวบไปที่สกิลรวมทักษะนะ สำหรับกลุ่มสกิลที่ใช้ในการโจมตีและ debuff ต่างๆ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะ ต่อไปพบกับช่วงห้องทดลองฟอริน Skill การโจมตีทุกประเภทจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับการการ control ของ skill กลุ่มการเคลื่อนไหวนะคะ ต้องฝึก skill การเคลื่อนไหวดีๆ แล้ว skill การโจมตีจะเร็วขึ้นค่ะ ที่สำคัญต้องดู debuff ของ skill การเคลื่อนไหวบ่อยๆนะ เพื่อที่จะทำให้โจมตีเร็วและแรงอยู่ตลอดเวลา รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมไปฝึก skill กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ